มีโอกาสได้ดูการแข่งขัน ชิงชนะเลิศพวก breaking ด้วยก็น่าจะมัน
มาถึง ประเภทที่สามครับเป็นลาตินอเมริกันครับ
แค่เพียงสาม เต็มที่เลย
Juvenile two Class A ครับ
มาสู่การแข่งขันในประเภท
สำหรับรุ่นนี้นะคะ Juvenile two Class A ก็จะเป็นรุ่นอายุ
ต่อไปครับก็คือ Juvenile two
สิบถึงสิบเอ็ด ปี โดยทำการแข่งขันทั้งหมด
Latin
ห้า จังหวะด้วยกันค่ะ หนึ่งก็คือแซมบ้า ชาชาชา รุมบ้า
ครับเสียงปรบมือต้อนรับนักกีฬาหมายเลขสิบหกครับภูริธาดาศรีเจริญและปานฝันชิงวารีจากกรุงเทพมหานครครับ
พาโซโดเบและจังหวะไจฟ์ค่ะ สำหรับคู่แรกที่ผ่านไปนะคะ Phuritada Sricharoen และปานฝันฉิมวารีจากกรุงเทพมหานครค่ะ
ยี่สิบสองครับ Pann Jingjitr นะครับรัต
หมายเลขยี่สิบสอง Pann Jingjitr ณัฐมนมั่นหมั่นกรุงเทพมหานครค่ะ
มันมั่นนะครับจากกรุงเทพมหานคร หมายเลขหกสิบหกครับภูทเนศกฤติรัตวีและสุวพัฒน์ขาวผ่องจากปัตตานีครับ
หมายเลข หกสิบหกภูทเนศ กฤษ หิรัญทวี สุวพัฒน์ขาวผ่องปัตตานีค่ะ
หมายเลขแปดสิบหกครับธนานพแถวเขื่อนทองนะครับและอแมนดาโตทับนิวเซนจากระยอง
สำหรับคู่ถัดไปนะคะหมายเลข แปดสิบหกธนานพแถวเถื่อนทอง อแมนดาโตทับนิลเซน ระยองค่ะ
หมายเลขเก้าสิบครับกิตติพงศ์วรรณโชติและกัญญารัตน์สุยานุดิตจากระยองครับ
หมายเลขเก้าสิบ กิติพงษ์วรรณโชค กัญญารัตน์สุขยานุดิต ระ ระยองค่ะ
และหมายเลขหนึ่งร้อยห้าครับภาสกรพันธเสนและพิชนีมโนรัตน์จากศรีสะเกษครับ
และสำหรับคู่สุดท้ายในรอบ final นะคะหมายเลขหนึ่งร้อยห้า ภาสกรพันธเสน พินซินี มโนรัตน์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
นี่แหละค่ะโฉมหน้านักกีฬาของเรานะคะในรอบ final ค่ะ นักกีฬาพร้อมนะคะ
ในรอบชิงครับ
กับจังหวะแซมบ้า
คลาส A ก็คือ ห้า จังหวะนะครับ
ใช่ค่ะ จังหวะแซมบ้าตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นมาจากบราซิล เป็นเหมือนการเดินพาเหรดเฉลิมฉลองค่ะ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ก็จะต้องมีความสนุกสนาน นักกีฬาก็จะต้องแสดงออกถึง character นี้ให้ชัดเจน แล้วก็รวมถึงการ bounce ของร่างกายค่ะ สังเกตจากสะโพกของน้องคู่ สิบหก เบอร์นี้นะคะ ก็สามารถสาธิตออกมาได้ดีมากค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็ยังใช้ท่าเต้นที่เป็นเบสิกอยู่ค่ะ
Juvenile Two นี่ก็อายุ สิบถึงสิบสอง ปีเท่านั้นนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็สังเกตการเต้นของน้องๆนะคะ สำหรับการเต้นแซมบ้าเนี่ย เราก็จะ move หรือเคลื่อนที่ไปรอบๆฟลอร์ อาจจะมีหยุดบ้างเพื่อแสดงท่าเต้น ให้ผู้ชมได้ดูชมกันค่ะ
สิ่งสำคัญก็ต้องแสดงออกถึงความสนุกสนานตามจังหวะเพลงนะฮะ จังหวะแรกผ่านไปนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาของเรานะคะ
สำหรับลาตินอเมริกัน Juvenile two
กับจังหวะแรกค่ะ จังหวะแซมบ้า
Class A นะครับ
สนุกสนานร่าเริงเบิกบานและมีชีวิตชีวามากเลยทีเดียวค่ะ เอาละค่ะกับจังหวะที่สองของเราค่ะ
สำหรับจังหวะถัดไปที่จะทำการแข่งขันกันนะคะ ก็คือจังหวะชาชาชาซึ่งจังหวะนี้เนี่ยนักกีฬาก็จะต้อง
กับจังหวะ
เปลี่ยนที่ในการเต้นแล้วก็พยายามเต้นให้อยู่กับที่มากขึ้น
ชัชชาชา
แตกต่างจากแซมบ้าค่ะ
แผนการนะครับ ดูแต่ละคู่โพสแต่ละคู่จะโพสไม่เหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
ในจังหวะเริ่มต้น
ซึ่งจังหวะนี้นะคะก็จะมีความ น่ารักเบิกบาน แล้วก็เน้นจังหวะที่ชัดเจนมากขึ้น คมชัดมากขึ้นค่ะ มีการล็อกของกล้ามเนื้อสังเกตจากการเต้นของน้องๆนะคะ ที่เวลาเต้นเนี่ยจะเน้นในจังหวะที่ชัดเจนขึ้นค่ะ สำหรับน้องๆเบอร์ แปดสิบหก ที่ผ่านไปเมื่อกี้นะคะ ก็สามารถทำได้ดีมากในการโชว์ action ของเข่าที่งอและตึงได้อย่างฉับพลันค่ะ
ผู้ที่คุณกฤษเพิ่งเรียนไปนะครับ แปดสิบหก นะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักกีฬาของเรานะคะ
หัวเข่าก็ ทำงานหนักนะครับ
กับจังหวะชาชาชาค่ะต้องเรียกว่าสนุกสนานมากเลยทีเดียวค่ะ
ในจังหวะชาชาชา
เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันดีกว่าค่ะ กับจังหวะที่ช้าลงค่ะ แต่มีความเย้ายวนและการผลักหนีอย่างมีจริตค่ะ
สำหรับจังหวะถัดไปนะคะก็คือจังหวะบรุมบ้าค่ะ
กับจังหวะ
จังหวะนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลง
รุมบา
character แล้วก็บรรยากาศในการเต้นไปเลย ก็คือจะช้าลง แล้วก็เป็นจังหวะที่โชว์ฝ่ายหญิงมากขึ้น เพื่อให้ฝ่ายหญิงเนี่ยได้วาดลวดลายได้ชัดเจนขึ้นค่ะ สังเกตจากน้องๆนะคะ ก็คือจะมีความโรแมนติกมากขึ้น มีการใช้ figure eight หรือการใช้สะโพกเป็นเลขแปด แล้วก็ move อย่าง smooth ต่อเนื่องค่ะ
Night, you're the color of my blood. You're the cure, you're the pain, you're the only thing I wanna touch. Never knew that it could mean so much, so much. You're the fear, I don't care, 'cause I've never been so high. Follow me to the dark, let me take you past our satellites. You can see the world you brought to life, to life. So love me like you do, la la, love me like you do. Love me like you do, la la, love me like you do. Touch me like you do, ta ta, touch me like you do. What are you waiting for? Fading in, fading out, on the edge of paradise. Every inch of your skin is a holy grail I've gotta find.
อาจจะเป็นจังหวะที่ช้าแต่ว่าเมื่อถึงจังหวะจะต้องเน้นนะจะต้องคมก็ต้องมี
ขอเสียงปรบมือค่ะ ให้กับนักกีฬาของเราใน
นั้น
Dance of Love นี้ด้วยค่ะ
movement to music เนี่ยก็จะต้องชัดเจนทั้งการใช้จังหวะการเน้นจังหวะช้าเร็วหนักเบาค่ะ
ลำดับต่อไปนะคะ เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันอีกทีหนึ่งนะคะกับจังหวะที่เรียกว่ามีความสง่าและภาคภูมิ
ครับ
สำหรับจังหวะที่สี่นะคะก็คือจังหวะ Paso Doble
ค่ะ กับจังหวะ พัสโด
จังหวะนี้เนี่ยเราก็จะเน้นผู้ชายซึ่งเปรียบเสมือนมาทาดอร์ในการสู้รบวัวกระทิงค่ะ เป็นจังหวะที่ผู้ชายเนี่ยได้แสดงได้เต็มที่ หลังจากที่รุมบ้าได้ปล่อยให้ผู้หญิงได้วาดลวดลายไปแล้วค่ะ ซึ่งจังหวะนี้นะคะก็ เลียนแบบมาจากการเต้นฟลามิงโกของสเปนค่ะ ฉะนั้นเนี่ยก็จะสำคัญตรงการใช้แขนข้อศอกและข้อมือที่มีการเต้นแบบฟลามิงโกค่ะ
การต่อเนื่องของการก้าวนะครับ สั้นสลับยาว
และสำหรับจังหวะนี้นะคะ ผู้หญิงก็จะเปรียบเสมือนผ้าที่ล่อวัวกระทิงในการสู้รบค่ะ เพราะนั้นก็จะต้องมีความพลิ้วไหวแต่ก็มีความดุดันไปในตัว
ลงจังหวะพอดีนะครับ
สุดยอดไปเลยค่ะกับจังหวะพาซิโนเบลของเรานะคะมาทาดอร์น้อยๆของเราค่ะ ลำดับต่อไปนะคะเรียกว่าเป็นจังหวะสุดท้ายแล้วนะคะ
และจังหวะสุดท้ายที่จะมาถึงนะคะก็คือจังหวะ jive
สำหรับการแข่งขันในรุ่น Juvenile ทู
ซึ่งจังหวะนี้เนี่ยก็จะ เป็นจังหวะที่จะต้องใช้พละกำลังทั้งหมดที่มีในตอนนี้เป็นโอกาสสุดท้ายแล้วค่ะ
Class A ค่ะ นักกีฬาพร้อมนะคะ
จังหวะที่ห้านะครับต้องเต็มที่
Jive
ใช่ค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นจังหวะที่เหนื่อยที่สุดในการเต้นลาตินด้วยค่ะเพราะเป็นจังหวะที่เร็วที่สุดแล้วก็มีทั้งการเตะสะบัดและมีการ swing action ซึ่งท่าเต้นนะคะก็จะต้องผสมผสานกันให้ลงตัวค่ะ สังเกตจากน้องๆคู่นี้นะคะก็สามารถทำได้ดีมากในการเต้น kicking jive หรือว่าการเตะสะบัดของเท้าค่ะ
I walked in and that's when I saw you. My heart hit the floor. I get weird, I get shy, and you are the reason why. I get weak, wanna die when you look me in the eye. Is it all in my mind? I can't bear a tonight. Oh, I, oh, I can't lie. I get goose, I get bumps, I get chills and I'm all shook up. I give in, I give up, I give up, I surrender to your love. I'm a fool, I'm a mess, got my heart beating out of my chest. I get goose, I get bumps, I get chills and I'm all shook up. Come on, I get goosebumps, I get goosebumps, I get goosebumps, I get ooh, ooh, ooh. Try to find a brush in the bathroom.
การกระแทกให้ลงจังหวะนะครับก็ผ่านไป
ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาของเราด้วยค่ะในรุ่น Juvenile two Class A
ห้าจังหวะครับลาตินอเมริกัน Juvenile two Class A ครับ
สนุกสนานมากเลยทีเดียวค่ะ ต้องเรียกว่าน้องๆนี่เต็มที่กับการแข่งขันในครั้งนี้มากเลยทีเดียวนะคะ
เอาละครับในช่วงนี้เราจะมาคั่นการ
ดูคู่นี้ครับ
จากจังหวัดปัตตานีนะคะ
แข่งขันด้วยพิธีมอบรางวัลนะครับ
สามรุ่นผ่านไปนะครับเดี๋ยวเป็นพิธีมอบรางวัลนะผลมาแล้วนะครับ
จะมอบ รางวัลให้กับ การแข่งขันที่เสร็จสิ้นลงไปแล้วในรอบ final นะครับ ทั้งสามรุ่นด้วยกันนะครับ
เดี๋ยวเราจะทราบไปพร้อมๆกันนะครับ
ก็เริ่มตั้งแต่ Juvenile หนึ่งนะครับ ตามด้วย Junior หนึ่ง แล้วก็ Juvenile สองนะครับ
โดยที่จะประกาศผล
ตามลำดับ
Juvenile วัน Class A มานะครับไล่มา Juvenile วันและรางวัลในประเภทต่อไปครับเป็นจังหวะลาตินอเมริกัน
นะครับ
Juvenile ทู Class A ครับ
และในโอกาสนี้ครับ
ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะช่วงอายุก็จะอยู่ในช่วงสิบถึงสิบเอ็ดปีค่ะ
ขออนุญาตเรียนเชิญดรนิวัฒน์ลิ้มสุขนิรันดร์นะครับอธิบดีกรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นผู้มอบรางวัลนี้ครับ
ทำการแข่งขันทั้งหมดห้าจังหวะนะคะได้แก่จังหวะแซมบ้า ชาชาชารุมบ้าพาโซโดเบลและจังหวะสุดท้ายคือจังหวะไจฟ์ค่ะ ซึ่งการแข่งขันที่ผ่านมานะคะก็ทำการแข่งขันในท่าที่เป็นเบสิกทั้งหมดค่ะ
ในลำดับที่หกครับ ได้แก่หมายเลข หนึ่งร้อยห้า ครับ ภาสกรพันธเสนและพิษณีมโนรัตน์จากศรีสะเกษครับ
อันดับหกค่ะ หนึ่งร้อยห้าภาสกรพันธเสน พิษณีมโนรัตน์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ซึ่งผู้มอบรางวัลก็คือ ท่านอธิบดีกรมพละศึกษานะครับดรนิวัฒน์ลิ้มสุขนิรันดร์ครับ
ในลำดับที่ห้าได้แก่ หมายเลขเก้าสิบครับ กิติพงศ์วรรณโชติและกัญญารัตน์สุขยานุดิตจากระยองครับ
อันดับห้าค่ะหมายเลขเก้าสิบกิติพลวรรณโชค กัญญารัตน์สุขยานุสดิต จังหวัดระยองค่ะ
ในลำดับที่สี่ได้แก่ ภูทเนศกฤษหิรันทวีและสุวพัฒน์ขาวผ่องครับจากปัตตานีหมายเลขหกสิบหกนั่นเองครับ
อันดับที่สี่ค่ะหมายเลข หกสิบหกภูทเนศกฤษหิรันทวี สุวรรณพัฒน์ขาวผ่อง จังหวัดปัตตานีค่ะ
ในลำดับที่สามได้แก่หมายเลขยี่สิบสองครับ Pann Jingjitr นะครับและณัฐมนมันมั่นนะครับจากกรุงเทพมหานคร
อันดับสาม เหรียญทองแดงนะคะหมายเลขยี่สิบสอง Pann Jingjitr ณัฐมน มั่นหมั่น จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ
ในลำดับที่สองได้แก่หมายเลขสิบหกครับภูริธาดาศรีเจริญและปานฝันฉิมวารีจากกรุงเทพมหานคร
และอันดับที่สองเหรียญเงินหมายเลขสิบหก ภูริธาดาศรีเจริญ ปานฝันฉิมวารี จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ
และผู้ชนะเลิศของเรานั่นก็คือหมายเลขแปดสิบหกครับธนานพ
และแน่นอนนะคะผู้ชนะเลิศเหรียญเหรียญทองของเรา หมายเลข แปดสิบหกธนานพแถวเถื่อนทอง
แถวเถื่อนทองและอแมนดาโตทับเนลเซนจากระยองครับ
อแมนดาโตทับนิวเซนจังหวัดระยองค่ะ
ผู้ชมนะครับปรบมือเป็นกำลังใจนะครับ
รุ่นนี้ก็ถือว่าน่ารักทุกๆคนเลยนะคะ
ท่านดรนิวัฒน์ลิ้มสุขนิรันดร์นะครับ ท่านอธิบดี กรมพละศึกษา
อันดับสามนะคะ เหรียญทองแดงหมายเลข ยี่สิบสอง Pann Jingjitr ณัฐมน มั่นหมั่นจากจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ สำหรับเหรียญเงินนะคะ หมายเลข สิบหก ภูริธาดาศรีเจริญ ปานฝันฉิมวารี จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ และแน่นอนนะคะ แชมเปี้ยนของเราเหรียญทอง ธนานพแถวเถื่อนทอง อแมนดาโตทับนิลเซน จังหวัดระยองค่ะ
ก็ผ่านไปนะครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับหมายเลขแปดสิบหกนะครับ
ในช่วงแรกของการแข่งขันเนี่ยก็ จะเป็นเยาวชนหรือว่ายุวชนนะอายุ
ชนะเลิศของเรา
น้อยๆตั้งแต่ไม่ถึงเก้าขวบจนไม่ถึงไม่เกินสิบเอ็ดขวบนะครับในสามรุ่น
และกราบขอบพระคุณนะครับดรนิวัฒน์ลิ้มสุขนิรันดร์อธิบดีกรมพละศึกษามาณโอกาสนี้ด้วยครับ
เดี๋ยวในช่วงต่อไปนะครับก็จะมาถึงรุ่นอายุที่ สูงขึ้นนะครับ
แน่นอนครับทั้งหมดนี้ก็เป็นการประกาศผลรางวัลครับสามรุ่นที่เสร็จสิ้นลงไปแล้วครับเรายังเหลือการแข่งขันอีกนะครับ
การแข่งขันการเต้น ก็จะเรียกว่า ดุเดือดเฉียบคมนะ ตามการเป็นผู้ใหญ่
อย่างน้อยๆก็คือสี่รุ่นแล้วก็รวมไปถึงการคัดเลือกนักกีฬา
ช่วงนี้เราก็จะพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อน